สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมออยากจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นเรื่องการอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจับใจความ การอ่านแบบผ่านๆเพื่อเอาเนื้อเรื่องอย่างย่อๆ หรือการอ่านเอารายละเอียด และมีอีกหลายๆวิธีในการอ่าน ซึ่งก็เหมาะกับงานแต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกันนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยที่มักจะมีคนมาปรึกษาหมอได้บ่อยๆก็คือ อ่านอย่างไรให้อ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพและอยากอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาตั้งต้นที่จะอ่านหนังสือ มันก็มักจะมีอะไรเนี่ยมาขัดทำให้ไม่ได้อ่าน อย่างเช่นต้องไปดู YouTube ต้องมีนัดกับเพื่อน หรือมีเหตุผลอันอื่นๆที่มันทำให้ต้องผัดผ่อนออกไป หรือเวลาที่อ่านเนี่ยอ่านไปแล้วอ่านวนไปวนมาตั้งนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่สามารถจับใจความได้สักที หรือบางทีอ่านไปแล้วเนี่ยอ่านทั้งเล่มจบไปแล้ว ดูเหมือนก็ยังไม่ได้เนื้อความอะไรหรือไม่ได้อะไรที่มันเพิ่มเติมนะคะ หรืออ่านแล้วเนี่ยอ่านแล้วก็สลบอ่านแล้วก็ถูกเตียงดูด ซึ่งปัญหาพวกนี้เนี่ยเราจะต้องมาฝึกทักษะในเรื่องของการอ่านหนังสือกันค่ะ ในการอ่านหนังสือให้มีประสิทธิภาพได้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างนะคะ ปัจจัยอย่างแรกเนี่ยก็คือปัจจัยจากตัวเราเอง ในตัวของเราเองตอนที่จะอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนค่ะว่าเราอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะอ่านไหม เช่น หิวไหมง่วงนอนไหม หรือมีภาวะอย่างอื่นไหม ที่มันจะขัดขวางทำให้การอ่านหนังสือของเราเนี่ยไม่สามารถอ่านได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ต้องมาดูสมาธิของเราด้วยค่ะว่าตอนที่เราอ่านเนี่ยเรามีสมาธิมากพอหรือเปล่าในบางโรคทางจิตเวชเนี่ยทำให้มีสมาธิที่ไม่ดี เช่น โรคสมาธิสั้น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรืออีกหลายๆโรคเลยนะคะ ซึ่งโรคทางจิตเวชส่วนใหญ่เนี่ยส่งผลกระทบต่อสมาธิทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยคิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจเราไม่ปกติ เรามีปัญหา เรามีความเครียด หรือมีอะไรที่ทำให้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยแนะนำให้พบผู้เชี่ยวชาญ เช่น จิตแพทย์นักจิตวิทยานะคะ เพราะถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องสมาธิตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถที่จะกลับมาอ่านหนังสือได้ปกติค่ะ นอกจากในเรื่องของตัวสมาธิตัวความพร้อมของเราในการอ่านแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูอย่างที่สองก็คือปัจจัยก็คือหนังสือหรือสิ่งที่เรากำลังจะอ่านนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเนี่ย เราก็จะมี passion ที่จะอ่าน ถึงแม้ว่าเราจะกำลังนั่งรถอยู่ กำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เราก็จะหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นในรูปของหนังสือที่เป็นหนังสือจริงๆ หรือเป็นหนังสือของ อีบุ๊กที่เด็กสมัยนี้นิยมอ่านกันนะคะ ก็ถ้าเกิดเนื้อหาเนี่ยมันมีความน่าสนใจไม่น่าเบื่อเนี่ยมันก็จะเพิ่มความจูงใจในการอ่านมากขึ้น หรือเราอ่านไปแล้วเนี่ยเรามีคนกลุ่มคนที่เมาท์มอยที่แบบคอย cheer up ให้เราเนี่ยที่อาจจะต่อต่อไปเพื่อที่จะนำมาพูดคุยอภิปรายกันเนี่ยหรือเป็น book club เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยอยากอ่านหนังสือเล่มนั้นมากขึ้นค่ะ หรือตัวหนังสือนั้นเนี่ยมันเราก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อหาเนี่ยคนเขียนเนี่ยเขียนดีหรือเปล่า เขียนเนื้อหาวกวนหรือเขียนอะไรมั่วซั่วไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการที่เราจะอ่านหนังสือได้อย่างที่บอกไปว่ามันต้องประกอบไปด้วยหลายเหตุหลายปัจจัยค่ะ ไม่ใช่แค่ปัจจัยของเราอย่างเดียว ตัวหนังสือเองก็มีผลด้วยเหมือนกัน อย่างบางวิชาเนี่ยที่เราไม่ถนัดเลย เช่น เลข ฟิสิกส์ เคมี ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านโดยที่เราไม่มีความรู้ความเข้าใจเนี่ย เราก็จะหมดแรงหมดกำลังใจที่จะอ่านได้ง่ายค่ะ เพราะอ่านไปมันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะคะ นอกจากตัวหนังสือตัวเราเองแล้วเนี่ย สภาพแวดล้อมในการอ่านก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ซึ่งสไตล์ในสิ่งแวดล้อมที่อ่านแล้วเราจะรู้เรื่องเนี่ย แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบนั่งอ่านเงียบๆ อยู่ในมุมอยู่ในห้องสมุด หรือบางคนเนี่ยก็ชอบอ่านอยู่ในที่ที่มันมี noise background หรือว่าที่ที่ในอยู่ในอย่างเช่นในร้านกาแฟที่มันมีเสียงผู้คนเซ็งแซ่ หรือว่ามีบรรยากาศของคนอื่นๆในการอ่านหนังสือ เพื่อที่จะได้เป็นแรงขับแรงผลักให้เราสามารถที่จะอ่านหนังสือได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมที่ใช้ในการอ่านหนังสือ ซึ่งสถานที่แต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัญหาที่เจอได้บ่อยนะคะ ก็คือเด็กบางคนเนี่ยถนัดที่จะอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟมากกว่า แต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่เข้าใจ รู้สึกว่าการไปอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟไม่น่าจะรู้เรื่อง เพราะมันไม่น่าจะมีสมาธิมีอะไรให้วอกแวกเยอะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยสมองของเขาเนี่ยมันถนัดกับการอ่านหนังสือแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าสาเหตุเนี่ยที่จะมีผลต่อการอ่านหนังสือให้มีประสิทธิภาพเนี่ยนอกจากตัวของเราเอง ตัวของหนังสือ ตัวของสิ่งแวดล้อมเองแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกปัจจัยอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งถ้ามันมีปัจจัยอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อการอ่านหนังสือ แล้วก็ค่อยๆพยายามแก้ไปเป็นอย่างๆค่ะ เมื่อเรามาคุยถึงเรื่องปัจจัยต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงวิธีการแก้ไขนะคะ อย่างปัจจัยจากตัวของเราเองเนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือไม่ได้เนี่ยเราเองอาจจะต้องวิเคราะห์ตัวเองค่ะว่าเพราะอะไรเราถึงอ่านไม่ได้ เพราะเราสมาธิไม่ดีหรือเปล่า เพราะเราไม่ชอบวิชานี้หรือเปล่า หรือเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมมันวุ่นวาย มันก็เลยทำให้เราอ่านหนังสือไม่ได้ ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่ต้องรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เราอ่านหนังสือไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเราจะได้ไปแก้ไขที่สาเหตุค่ะ เช่น เราอ่านหนังสือเนี่ย อ่านอยู่ในห้องนอน อ่านบนเตียงนอน บรรยากาศแบบนั้นเนี่ยเตียงก็จะดูดวิญญาณไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือก็จะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยการอ่านหนังสือในห้องนอนเนี่ยเป็นไปได้ไม่แนะนำ เราควรจะจัดสถานที่อ่านหนังสืออย่างเป็นจริงเป็นจังมากกว่า เช่นในมุมมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น มีโต๊ะเก้าอี้ที่มันเหมาะแก่การนั่งอ่าน และที่สำคัญเลยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราวอกแวกได้มากอะก็คือพวกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยก็อาจจะเอามือถือไปไว้ที่ไกลๆที่สุด ไม่ได้ยินเสียงปิดโนติให้หมดนะคะ หรือถ้าเราอ่านหนังสือ อีบุ๊ก อยู่ใน iPad เนี่ยก็ให้เราพยายามที่ปิดโนติให้หมด ปิดอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นต่อการอ่าน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเผลอไผลใจได้ง่ายไปทำอย่างอื่น เพราะอย่างอื่นมันสนุกกว่าการอ่านหนังสืออยู่แล้วค่ะ พอเรามาปัจจัยตัวของเราเองแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของสมาธิเนี่ยเราก็ต้องไปรับการแก้ไขรักษานะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนข้างต้นเนี่ยว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องสมาธิจริงๆ เราก็ต้องหาสาเหตุค่ะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้าเกิดว่าเกิดจากสาเหตุจากโรคทางด้านจิตใจ เรารักษาโรคทางด้านจิตใจดีขึ้น การอ่านหนังสือก็จะเป็นไปด้วยดีมากขึ้นมากค่ะ อย่างในส่วนของสภาพแวดล้อมเนี่ยเราก็คงจะปรับแค่พอที่จะปรับได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าจัดสถานที่ที่มันเหมาะสมมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอ่านครบ ไม่มีอะไรที่จะมากระตุ้นให้เราวอกแวกไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาวางแผนการอ่านหนังสือด้วยค่ะ ในช่วงต้นๆของการอ่านเนี่ย พยายามอย่าคาดหวังบีบคั้นตัวเองมากจนเกินไปว่า ฉันจะต้องอ่านให้จบภายในวันนี้นะคะ เพราะการที่คาดหวังมากจนเกินไปเนี่ย มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ ข้อดีคือถ้าเกิดในบางคนเนี่ยฮึบเนี่ยมันก็ทำให้อ่านได้ดีแต่ในบางคนเนี่ยพอเห็นมันเยอะๆไปแล้ว แล้วตั้งเป้าหมายไว้เยอะเนี่ย มันก็ถอดใจตั้งแต่แรกเสียแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เริ่มต้นอ่าน มีการผัดผ่อนออกไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาดูว่าเราเนี่ยจะเริ่มอ่านหนังสือตอนไหน อย่างเช่นในตอนแรกก็อาจจะได้อ่านได้แค่ห้านาที แล้วไปเดินพัก แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนเวลาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีการตั้งเป้าหมายในการอ่านนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนลักษณะที่ว่าอ่านแล้วต้องเขียนสรุปมันถึงจะจับใจความได้นะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจริงๆเป็นวิธีที่แนะนำมากเลย เพราะมันมีงานทดลองวิจัยนะคะว่าการที่เราจดจำความทรงจำผ่านการเขียนเนี่ยมันคือเป็นการ process ผ่านกระบวนการหลายๆอย่างของสมอง ซึ่งมันจะเข้าไปบันทึกในสมองในส่วนของความจำของเราได้มากกว่าวิธีอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานอนอ่านบนเตียงตะแคงอ่านบน ที่นั่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจำได้ไม่ดีเท่ากับการที่เราลุกขึ้นมาจดมาเขียนมา short note ต่างๆค่ะ หลังจากที่เราวางแผนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยเราก็ทดลองลงมือทำตามนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้วันนี้ก็ยังไม่เป็นไร เราก็มาดูกันค่ะว่าอะไรเป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เราทำไม่ได้ แล้วเราก็มาจัดการแก้ไขกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากที่จะอ่านหนังสือได้เนี่ยเราก็ต้องใช้หลายๆวิธีร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน ถ้าใครมีปัญหาหรือมีใครอะไรอยากสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นมาได้ที่ใต้นี้เลย แล้วก็หรือมีอะไรเนี่ยก็สามารถมา inbox มาได้ที่ Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ เดี๋ยวหมอขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ บ๊ายบาย